เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราได้ใช้ชีวิตเราได้ ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็เอาผู้ที่กำลัง นอนอยู่เบื้องหน้าของเรานั่นแหละมาเป็นครูสอนเตือนจิตเตือนใจจะได้ไม่ใช้ชีวิตด้วยความ ประมาท ประการต่อมาก็คือจะได้ไม่ประมาทในความ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ คำว่าไม่ประมาทในความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็หมายความว่าเมื่อเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ ก็อย่าได้ประมาท อย่าสิว่าโอ้ยผมเป็นอย่างดอกอันนี้จริงเนี่ยถ้ารักษาทันคุณโยมศรีใสก็อาจจะยัง ไม่ได้จากพวกเราไปเร็ว เท่าที่ทราบจากประวัติเห็นบอกว่า เกิด ความผิดปกติในร่างกายก็นึกว่าเป็นโรคกระเพาะนึกว่าเป็นโรคโน้นโรคนี้ก็ไปหายามากินเองเนี่ยนะ บ่ได้ไปหาแพทย์หาหมอบ่ได้ไปรักษา อันนี้คือความเชื่อแบบชาวบ้านเรา เขาก็บอกว่าปวดหัวตัวห้อนเจ็บคอไปหายานั่นยานี่มากินน่ะนะ ลำเทือลำที่มันก็จากที่เป็นหน่อยมันก็เลยเป็นหลายอันนี้คือ ประมาทในความไม่มีโรค บางครั้งบางที่เนี่ยเพิ่นจึงบอกว่าให้เขาไปเช็คร่างกายไปเช็คสุขภาพตรวจสุขภาพอย่างน้อยก็ปีละเทื่อไปให้หมอคนเช็คไปให้หมอคนตรวจให้ เป็นอะไรจะได้รักษาทัน จะได้รักษาทัน ประมาท ต่อมาก็คือไม่ประมาทในการ ในความ ว่าเรา ในความเป็นหนุ่มเป็นสาว อย่าคิดว่าเรายังหนุ่มยังสาว ยังยังบ่ทันได้ไปดอกยังอีกโดน อย่าสิไปคิดกันสั่นอย่าโยม เห็นไหมไอ้คนโยมสีใสนี่แค่ห้าสิบเอ็ดปีนี่ถ้าจะว่าก็ยังสาวอยู่ เพิ่งจะผ่านวัยครึ่งคนมาเอง ครึ่งคนก็คือเพิ่งจะเลยห้าสิบมาไม่กี่ปี เนี่ย คืออย่าไปคิดว่าเราอายุยังน้อยอยู่จะไม่ตายง่าย โมแมนเด้ความตายโมได้เข่าแถวเข่าแถวได้รับ ของแจกเด้ โมแมนว่าผู้ตายแต่ผู้เกิดก่อนสิตายก่อนเด้ คนเกิดก่อนตาย ทีหลังคนเกิดทีหลังตายก่อนมีมากมาย ก็อย่างเช่นยกตัวอย่าง โยมศรีใสนี่แหละอายุเพิ่งจะห้าสิบเจ็ดแต่ว่าญาติโยมหลายคนก็หกสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วแปดสิบแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เพราะฉะนั้นความตายนี้ไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเราจะไปเมื่อไหร่เราจะอยู่ยังไงเราจะ ตาย ตอนไหน ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้